ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดเย็นเป่ยเฟย ฉันให้แกไปแล้วเหรอเสียงที่สงบนิ่งดังขึ้นมาอีกครั้งหลินหยุนชี้นิ้วออกมาหนึ่งนิ้ว จากนั้นก็มีพลังทิพย์สองเส้นพุ่งไปยังขาทั้งสองข้างของซ่งอันหมิง พรุพรุ ซ่งอันหมิงที่กำลังวิ่งอยู่ล้มลงไปบนพื้นอย่างแรงกอดขาทั้งสองข้างและร้องคร่ำครวญ กลับไปบอกซ่งหัวอัน ถ้าเกิดเขายังไม่ยอมหยุดอีกงั้นฉันจะกวาดล้างตระกูลซ่งของพวกแกทิ้ง เสียงของหลินหยุนเรียบเงียบจนขนลุกด้วยความหวาดกลัวทั้งทั้งที่เป็นเรื่องฆ่าล้างตระกูล แต่เมื่อเขาพูดออกมาก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่ง่ายดาย ซ่งอันหมิงเองก็ช่างเป็นลูกผู้ชายซะจริงๆคลานออกจากประตูโรงแรมทั้งๆอย่างนั้น สายตาของหลินหยุนมองไปยังพวกชายหนุ่มที่เย็นหมิงอยู่พามาด้วย คนพวกนั้นตอนนี้กลัวจนคลานอยู่บนพื้นคนที่อยู่ตรงหน้าคือคนที่กล้าฆ่าแม้กระทั่งคุณชายของตระกูลเยนชีวิตของพวกเขาที่เป็นแค่ลูกน้องธรรมดายิ่งไม่มีค่าอะไร เอาเขาออกไปอย่าให้ที่นี่แปดเปื้อน เหล่าชายหนุ่มพวกนี้ราวกับนักโทษที่ได้รับการอภัยโทษยกศพของเยนหมิงอยู่ขึ้นมาแล้ววิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ฉินหลันพอเห็นภาพแบบนี้ใบหน้าที่งดงามก็เต็มไปด้วยความตกใจราวกับคนที่ยังนอนละเมออยู่ พี่ฉินหลัน หลินหยุนเรียนเบาๆร่างของฉินหลันสั่นขึ้นมาคราวนี้ได้สติสักที หลินหยุน นายฆ่าเขาเหรอ หลังจากนี้เกรงว่าบริษัทตงหวางกรุ๊ปของพวกเราคงไม่มีวันที่จะสงบสุขแล้ว พอพูดจบใบหน้าของฉินหลันก็ไร้ชีวิตชีวาราวกับได้ใช้แรงที่มีจนหมดไปแล้ว หลินหยุนยิ้มเบาๆไม่ได้อธิบายเขารู้อยู่แก่ใจตอนนี้ไม่ว่าเขาจะอธิบายยังไงฉินหลันก็คงไม่เชื่อ มีเพียงแค่ความจริงใจที่เป็นข้อพิสูจน์ได้ดีที่สุด ประธานจางจ้องมองหลินหยุนด้วยความหวาดกลัวถามด้วยเสียงสั่นๆว่าผู้ช่วยฉินโรงแรมของพวกเรายังต้องเปิดต่อไปไหม ฉินหลันคิดสักพักแล้วพูดว่าเปิดสิไม่ว่าอีกฝ่ายจะมาไม้ไหน พวกเราก็ต้องเปิดต่อไป ถ้าเกิดมีคนมาหาเรื่องอีกคุณก็ให้พวกเขามาหาฉันที่สำนักงานก็แล้วกัน อืมประธานจางพยักหน้าตกลงเบาๆถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเธอมีตำแหน่งสูงแม้แต่เธอเองก็ยังจะหนีไปเหมือนกัน ยังไงสักการทะเลาะวิวาทกับการฆ่าคนความแตกต่างของสองเรื่องนี้มันต่างกันราวฟ้ากับเหว ถือซะว่าเย็นหมิงอยู่ดวงซวยก็แล้วกันต่อให้เขาจะมาหาเรื่องหลินหยุนก็ยังไม่ถึงกับต้องเอาชีวิต แต่ว่าเขากลับไปมีเรื่องกับบริษัทตงหวางกรุ๊ปแถมยังคิดจะแตะต้องฉินหลัน นี่มันเป็นการไปกระตุกต่อมความโกรธของหลินหยุน ถ้าเกิดหัวเราะเยาะหลินหยุนหลินหยุนก็คงไม่สนใจแต่ว่าเมื่อมีคนคิดจะทำร้ายคนที่เขาแคร์หลินหยุนไม่มีทางเบามืออย่างแน่นอน อีกอย่างวิธีแก้ไขเรื่องแบบนี้หลินหยุนมีความคิดเป็นของตัวเอง การต่อกรกับพวกที่เป็นศัตรูของครอบครัวเขาเขาจำเป็นต้องจัดการให้เด็ดขาดเชือดไก่ให้ลิงดูฆ่าจนกว่าคนพวกนั้นจะเจ็บและหวาดกลัวแบบนี้พวกเขาถึงจะไม่กล้าไปมีเรื่องกับครอบครัวของหลินหยุน พี่ฉินหลัน ตอนนี้ผมอยากจะอยู่เดินเล่นในบริษัทตงหวางกรุ๊ปสักหน่อยไม่รู้ว่าพี่จะต้อนรับไหมหลินหยุนพูดพร้อมกับยิ้มเบาๆฉินหลันเข้าใจดีหลินหยุนต้องการรอการแก้แค้นของตระกูลเยน หลินหยุน ความจริงนายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เรื่องนี้เป็นเพราะฉันคิดไม่ถี่ถ้วนเอง ฉันน่าจะแจ้งความซะฉินหลันพูดอย่างเหนื่อยหน่าย หลินหยุนยิ้มโดยที่ไม่พูดอะไรถ้าเกิดแจ้งความแล้วสามารถจบเรื่องนี้ได้เกรงว่าฉินหลันคงแจ้งไปนานแล้ว เรื่องที่อันธพาลมาก่อความวุ่นวายก็ต้องจัดการตามกฎหมายที่ระบุไว้ถ้าแจ้งความอย่างมากก็แค่โดนตักเตือนขอแค่ไม่ทำร้ายร่างกายหรือข้าวของตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่ง ไปกันเถอะ ผมเองก็อยากจะเจอประธานคณะกรรมการหวังดูว่าช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้าง คำพูดนี้มาจากใจจริงของหลินหยุนนั่นเป็นแม่ของเขาน่า พอเห็นหลินหยุนเดินออกไปก่อนฉินหลันก็ลังเลไปสักพักสุดท้ายก็ทำได้แค่เดินตามเขาไปณจงโจบริษัทหัวอันกรุ๊ปศูนย์รักษาส่วนตัวของซ่งหัวอัน ซ่งอันหมิงนอนอยู่บนเตียงขาทั้งสองข้างเต็มไปด้วยยิบซ้ำแววตาสองข้างที่แดงก่ำมองไปยังนอกหน้าต่างรอยยิ้มบนใบหน้าช่างดูน่ากลัวซะเหลือเกิน คุณพ่อพวกเราล้วนผิดกันหมด ความบ้าของหลินหยุนเหนือกว่าที่พวกเราจินตนาการไว้มาก หลังจากที่เขารู้ฐานะที่แท้จริงของเยนหมิงอยู่แล้ว ก็ยังหักคอของเขาทิ้งอย่างไม่ลังเล ตอนนี้พวกเราก็แค่ต้องรอการแก้แค้นของหุบเขาเทพยากับตระกูลเยนอ ซ่งหัวอันพูดด้วยใบหน้าที่ปวดใจว่าลูกพ่อลำบากแกแล้ว ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะหลังจากการประชุมสุดยอดจงโจนับวันชื่อเสียงของบริษัทตงหวางกรุ๊ปก็โด่งดังขึ้นเรื่อยๆจงค่อยๆกดหัวตระกูลซ่งของพวกเราฉันก็คงไม่ให้แกไปเสี่ยงอันตรายแบบนี้ขาของแกก็คงไม่ต้องโดนไอสัตว์เดรัจฉานนั้นหัก แต่ว่าแกสบายใจได้ความแค้นนี้พ่อจะต้องล้างแค้นแทนแกอย่างแน่นอน พอรอให้บริษัทตงหวางกรุ๊ปล้มละลาย ฉันก็จะเอาฉินหลันมาอยู่ตรงหน้าของแกแล้วให้แกทำลายศักดิ์ศรีของเธอต่อหน้าของไอ้เจ้าเด็กนั้น สำหรับความคิดของลูกชายตัวเองแม้ว่าปกติซ่งหัวอันจะไม่ค่อยถามแต่ก็ยังเข้าใจได้ดี ซ่งอันหมิงมองขาทั้งสองข้างของตัวเองเมื่อกี้สิ่งที่หมอพูดกับซ่งหัวอันเขาก็ได้ยินหมดแล้วไม่ว่ารู้ว่าหลินหยุนใช้วิธีไหนถึงทำให้กระดูกตรงหัวเข่าของเขาเสียหายอย่างถาวรขาทั้งสองข้างของเขาคงไม่มีทางกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วทั้งชีวิตนี้เขาต้องพึ่งรถเข็นในการใช้ชีวิต หลินฉันจะต้องแก้แค้นแกให้ได้ฉันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่แกรัก แกชอบฉินหลันใช่ไหมงั้นฉันก็จะข่มขืนเธอต่อหน้าของแกแกช่วยเหลือบริษัทตงหวางกรุ๊ปใช่ไหมงั้นฉันก็จะทำลายมันให้สิ้นซาก ใจของซ่งอันหมิงมีเปลวไฟชนิดหนึ่งกำลังลุกไม่อยู่ตอนนี้เปลวไฟยังถูกความแข็งแกร่งของหลินหยุนกดทับเอาไว้พอรอให้ตระกูลเยนกับหุบเขาเทพยาเอาชนะหลินหยุนได้ก่อนงั้นเปลวไฟที่อยู่ในใจของซ่งอันหมิงนี้ก็จะระเบิดออกมาทันที จากนั้นมันก็จะเผาทั้งบริษัทตงหวางกรุ๊ปและหลินหยุนจนเหลือแต่ขี้เถ้า มณฑลเจียงหนานตำบลเล็กๆที่อยู่นอกเมืองซึ่งเป็นที่ของตระกูลเยน ตระกูลเยน ไม่ใช่ตระกูลใหญ่ที่ร่ำรวยธรรมดาแต่เป็นตระกูลบูที่แท้จริง แต่ว่าเพราะว่าตระกูลเยนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์มากจนเกินไปทำให้คนของตระกูลเยนส่วนใหญ่ล้วนมีธุรกิจอยู่ในโลกมนุษย์ พอเห็นว่าคนของตระกูลเยนเริ่มที่จะยอมแพ้เรื่องฝึกบูและไปหาความร่ำรวยจากโลกมนุษย์แต่เมื่อสามสิบปีก่อนก็มีปรมาจารย์ของประเทศจีนเกิดขึ้นเป็นคนแรกนั่นก็คือเทพกระบี่เยนหนานเทียนทำให้คนของตระกูลเยนปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างของโลกมนุษย์แล้วกลับมายังที่ดินของตระกูลเยนแล้วตั้งใจฝึกบู เพียงแต่ว่าพอเยนหนานเทียนปิดตัวเพื่อฝึกฝนคนของตระกูลเยนก็เริ่มมีคนแอบหนีออกไปอีกแม้แต่ผู้นำของตระกูลเยนอย่างเยนเป่ยเฟยหรือก็คือลูกชายของเยนหนานเทียนพ่อของเยนหมิงอยู่ก็ไม่ยกเว้นเขาเองก็แอบสร้างธุรกิจในโลกมนุษย์ แต่ว่าหลายปีมานี้เยนหมิงอยู่ก็ยังตั้งใจบำเพ็ญอยู่ในที่ของตระกูลเยนถ้าเกิดไม่ใช่เพราะโดนหวางเจ๋อหลอกเขาเองก็คงไม่วิ่งออกไปหาเรื่องกับหลินหยุนหรอก เพราะงั้นความแข็งแกร่งของเยนหมิงอยู่จึงอยู่ในระดับเดียวกันกับเยนเป่ยเฟย ตระกูลเยนลงทุนลงแรงไปกับตัวของเยนหมิงอยู่อย่างมหาศาล เพื่อให้เยนหมิงอยู่เตรียมตัวรับตำแหน่งเจ้าบ้านคนต่อไป แถมเยนเป่ยเฟยก็ยังคาดหวังในตัวของเยนหมิงอยู่ไว้สูงมาก หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถทะลุไปถึงแดนแดดเทพเจ้าที่มีอยู่ในตำนาน เพราะงั้นบทที่เยนเป่ยเฟยเห็นเหล่าลูกน้องยกศพของเยนหมิงอยู่กลับมาแค่คิดก็คงรู้แล้วว่าวินาทีนั้นมันทั้งเจ็บปวดและสิ้นหวังขนาดไหน ก็เหมือนกับของสำคัญที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งจู่ๆก็โดนทำลายจนหมดสิ้น ก็ราวกับข้าวที่ชาวนาปลูกมาอย่างยากลำบากและพอกำลังจะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแต่ทันใดนั้นก็มีฝูงตั๊กแตนมากินจนหมดสิ้น ความเจ็บปวดและสิ้นหวังแบบนี้แทบจะทำให้ผู้นำคนปัจจุบันของตระกูลเยนเป็นบ้ากันเลยทีเดียว ใครเป็นใครกันเป็นฝีมือของใครกัน ทั่วทั้งพื้นที่ของตระกูลเยนที่อยู่ในรัศมีต่างก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนที่น่าขนลุกของเยนเป่ยเฟยดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ชายหนุ่มพวกนั้นต่างก็กลัวจนตัวสั่นและคลานอยู่บนพื้น ท่านเจ้าบ้านเป็นฝีมือของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามว่าหลินชางฉองพูดออกไปด้วยที่มือยังสั่นอยู่ เยนเป่ยเฟยจ้องมองเขาด้วยความดุร้ายราวกับเสือหิวโหยที่สามารถกินได้ทุกอย่าง เขารู้ไหมว่าอยู่เอ๋อเป็นลูกของเยนเป่ยเฟย ชายหนุ่มคนนั้นพูดอย่างติดติดขัดขัดรู้รู้ครับ ตอนนั้นคุณชายได้บอกชื่อของท่านเจ้าบ้านแล้วแล้วก็ยังมีหุบเขาเทพยาแต่ว่าไม่พูดก็ยังดีแต่หลังจากที่พูดคนคนนั้นก็ลงมือสังหารทันที ยังบอกอีกว่าเขาหลินชางฉองทั้งชีวิตนี้ไม่เคยกลัวคำขู่ของใคร อ่าเย็นเป่ยเฟยปล่อยฝ่ามือออกไปอย่างรุนแรงจนทำให้หัวกะโหลกของชายหนุ่มคนนั้นแตกในทันทีสีแดงและขาวกระจายเต็มพื้นไปหมด โดยเฉพาะชายหนุ่มพวกนั้นมีคนคนหนึ่งร้องตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัวจนตายไปทั้งอย่างนั้น หลินชางฉองฉันจะฆ่าล้างตระกูลของแก ในคืนนั้นทั่วทั้งตระกูลเยนต่างก็ได้ยินแต่เสียงร้องตะโกนที่น่าขนลุกของเยนเป่ยเฟย ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยสี่สิบแปดการเคลื่อนไหวในเมืองหลวงณเมืองหลวงของประเทศจีน ถ้าเกิดเอาพื้นที่ทั้งหมดของชาวจีนไปเปรียบเทียบกับคนงั้นเมืองหลวงก็เป็นหัวใจและเป็นมันสมองด้วย คนที่มีอำนาจมากที่สุดของชาวจีนห้องทำงานของประธานาธิบดีจีน มีชายชราที่มีใบหน้าที่ยิ่งใหญ่รีบเดินเข้ามาตรงไหล่ของชายชราบ่งบอกว่าเขาเป็นยศนายพล ท่านประธานาธิบดีจีน นายพลวัยชราทำความเคารพด้วยท่าของทหาร น้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ นั่งเถิดท่านหง ประธานาธิบดีจีนที่กำลังดื่มชาอยู่พูดด้วยรอยยิ้ม ท่าทางของประธานาธิบดีจีนดูเป็นกันเองถ้าเกิดไม่รู้จักก็คงคิดว่าเป็นคนแก่ใจดีธรรมดาทั่วไปไม่เหมือนราชาที่ค่อยปกครองประเทศจีนสักนิด หงซานเหอไม่ได้นั่งแต่พูดด้วยเสียงต่ำว่าท่านประธานาธิบดี ไอ้เจ้าเด็กที่ชื่อหลินชางฉองได้ทำการสังหารหลานชายของเยนหนานเทียนแล้ว ประธานาธิบดีจีนยิ้มโดยที่ไม่พูดอะไรมองไปยังหงซานเหอจากนั้นล่ะ จากนั้นหงซานเหอมองไปยังประธานาธิบดีจีนด้วยความไม่เข้าใจนั่นเป็นถึงหลานของเทพกระบี่แห่งยุคเยนหนานเทียนถ้าเกิดเยนหนานเทียนออกมาโลกบูมันจะต้องเกิดความวุ่นวายไม่ใช่หรือครับ ใจเย็นใจเย็นท่านหง ฉันถามคุณหน่อยเยนหนานเทียนปิดตัวฝึกฝนกี่ปีแล้ว หงซานเหอพูดว่าสามสิบปีแล้ว บทที่ตระกูลเยนถูกตามมาล้างแค้นจนแทบจะล่มสลายทั้งตระกูลเยนหนานเทียนได้ออกมาไหม หงซานเหอส่ายหัวไม่ครับ เพราะงั้นครั้งนี้เยนหนานเทียนก็คงไม่ออกมาง่ายๆเหมือนกันประธานาธิบดีจีนยิ้มออกมาด้วยความมั่นใจ หงซานเหอพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดแต่ว่าต่อให้เยนหนานเทียนจะไม่ออกมา งั้นทางด้านหุบเขาเทพยาล่ะครับ คงรู้ใช่ไหมครับว่าหุบเขาเทพยาเป็นคนคุมเส้นทางวิชาการกลั่นยาทั้งโลกบู คิดว่าประมาณครึ่งหนึ่งของโลกบูก็คงติดหนี้บุญคุณหุบเขาเทพยาถ้าเกิดหุบเขาเทพยาออกคำสั่ง เจ้าเด็กคนนั้นจะต้องโดนโจมตีจากทั่วทั้งรอบด้าน ประธานาธิบดีจีนก็ยังมีสีหน้าที่สงบเหมือนเดิมไม่หรอก หุบเขาเทพยาคงอยู่ที่นั่นไปไหนไม่ได้และไม่สามารถซ่อนตัวได้เช่นกัน พวกเขาคงไม่เคลื่อนไหวให้เตะตาคนหรอก ประธานาธิบดีจีนยังมีบางอย่างที่ไม่ได้พูดออกไปถ้าเกิดหุบเขาเทพยากล้าทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่จนส่งผลกระทบต่อความสงบสุขของโลกมนุษย์งั้นขีปนาวุธหรือไม่ก็อาวุธนิวเคลียร์ก็จะเล็งไปที่หุบเขาเทพยานอกจากว่าหุบเขาเทพยาไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าจะยังไง ก็ต้องคิดเผื่อไว้ก่อนหงซานเหอก็ยังไม่วางใจอยู่ดี ประธานาธิบดีจีนยิ้มแล้วพูดว่าแค่เย็นหมิงอยู่คนเดียวยังไม่มีค่าพอให้หุบเขาเทพยาเข้าไปเสี่ยงแบบนั้นแน่นอนว่าหุบเขาเทพยาจะต้องลงมือกับเจ้าหนุ่มคนนั้นอย่างแน่นอน แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องโลกบูของพวกเขาคุณส่งคนไปดูลาดเลาก็พอ ขอแค่พวกเขาไม่ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ผมเข้าใจแล้วครับหงซานเหอยักหน้าจากนั้นก็ทำความเคารพด้วยท่าทหารจากนั้นก็หันหน้าแล้วเดินออกไป แต่ว่าบทที่เดินไปถึงประตูหงซานเหอก็หยุดเดินอีกครั้งหันกลับมาแล้วพูดว่าท่านประธานาธิบดี พวกเราควรจะเตือนเจ้าหนุ่มนั้นสักนัสไหนครับครั้งที่แล้วบทที่อยู่เจียงหนานเขาได้สังหารเย่จี้ซื่อ ครั้งนี้ก็ไปมีเรื่องกับตระกูลเยนกับหุบเขาเทพยาอีก เขาทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนี้เกรงว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องก่อเรื่องใหญ่แน่ ประธานาธิบดีพูดว่าสบายใจได้เขามีคนที่เขาแคร์อยู่ในใจแบบนั้นก็คงไม่ก่อเรื่องใหญ่หรอก คนที่แคร์ใบหน้าของหงซานเหอเต็มไปด้วยความสงสัยมองประธานาธิบดีจีนด้วยแววตาที่ตกใจพูดเสียงต่ำว่าผมเข้าใจแล้ว หลังจากที่หงซานเหอเดินจากไปประธานาธิบดีก็ยืนขึ้นมาเดินไปยังข้างหน้าต่างแล้วมองท้องฟ้าที่อยู่นอกหน้าตาแววตาเหมือนมีอะไรแอบแฝงอยู่ หลินชางชองหวังว่าคุณจะสามารถเป็นเจียงร่อโจคนต่อไป หุบเขาเทพยาควบคุมเส้นทางวิชาการกลั่นยาทั้งโลกบู ผู้ฝึกบูทุกคนที่ต้องการวิชาการกลั่นยาต่างก็มาหาหุบเขาเทพยาเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะงั้น ตำแหน่งของหุบเขาเทพยาในโลกบูมีตำแหน่งที่สูงมาก หุบเขาเทพยามีมาหลายร้อยปีแล้วจนไม่สามารถศึกษาได้แล้วว่ามีประวัติความเป็นมายังไงฝังแน่นอยู่ในโลกบูไม่รู้ว่าช่วยผู้ฝึกบูไปแล้วเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ในโลกบูมีอยู่ประโยคหนึ่งที่พูดได้ดียอมมีเรื่องกับปรมาจารย์ดีกว่าไปมีเรื่องกับหุบเขาเทพยา ผู้ฝึกบูของหุบเขาเทพยาอาจจะไม่สามารถเทียบปรมาจารย์ได้แต่ว่าขอแค่คนของหุบเขาเทพยาพูดคำเดียวผู้ฝึกบูที่เคยติดหนี้บุญคุณหุบเขาเขย่าก็จะลุกขึ้นมาใช้หนี้บุญคุณที่เคยติดค้างเอาไว้อย่างแน่นอน ลองคิดดูถ้าเกิดรอบด้านจู่ๆก็มีผู้ฝึกบูนับไม่ถ้วนที่เอาแต่ร้องตะโกนว่าจะฆ่าคุณสถานการณ์แบบนั้นมันจะน่ากลัวขนาดไหน แถมในหมู่ผู้ฝึกบูไม่แน่ว่าอาจจะมีความแข็งแกร่งระดับปรมาจารย์อยู่ก็เป็นได้ เพราะงั้นหงซานเหอถึงได้ร้อนรนแบบนั้นแล้วไปขอความคิดเหตุจากประธานาธิบดีจีน ชื่อหุบเขาเทพยานี้เป็นชื่อที่โลกบูต่างใช้เรียกกันแต่ในโลกมนุษย์หุบเขาเทพยายังมีอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือบริษัทย่าหวังเวชภัณฑ์ จำกัด นี่เป็นบริษัทยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศจีน อีกอย่างบริษัทย่าหวังเวชภัณฑ์จำกัดนี้ คนที่ก่อตั้งเป็นแค่หนึ่งในผู้อาวุโสของหุบเขาเทพยาที่ค่อยรับผิดชอบดูแลโลกมนุษย์ พอเห็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าหุบเขาเทพยามันยิ่งใหญ่ถึงขนาดไหนกันแน่ หลังจากที่เยนหมิงอยู่ถูกฆ่าตายได้สองวันเจ้าบ้านคนปัจจุบันของตระกูลเยนอย่างเยนเป่ยเฟยและภรรยาของเขาโมซิลลี่ก็มาที่ห้องโถงใหญ่ของหุบเขาเทพยาด้วยความโมโหเจ้าของหุบเขาเทพยาโมซิลอูออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง พี่ใหญ่หลายชายของพี่ถูกคนอื่นฆ่าตายแล้วพี่จะต้องแก้แค้นแทนเขานะโมซิลลี่พูดด้วยดวงตาที่แดงก่ำเพราะน้ำตา สีหน้าของโม่ซิวอู่เปลี่ยนไปในทันทีพูดด้วยความโมโหว่าใครกันที่กล้าขนาดนี้กล้าฆ่าแม้กระทั่งหลานชายของข้า ต่อให้เขาจะไม่เกรงกลัวหุบเขาเทพยาของข้า แต่ก็น่าจะไว้หน้าเทพกระบี่บ้าง ซิลลี่ เจ้าบอกข้าสิว่าเป็นฝีมือของใครกัน โยซิลลี่ร้องไห้จนหายใจติดติดขัดขัดพี่ใหญ่ให้เป่ยเฟยเป็นคนบอกพี่ดีกว่า เย็นเป่ยเฟยดวงตาแดงก่ำพูดด้วยใบหน้าที่ดุร้ายว่าพี่ใหญ่ข้าได้ตรวจสอบดูแล้ว ชายหนุ่มที่มีนามว่าหลินชางฉองเป็นคนลงมือสังหารอยู่เอ๋อ เจ้าหนุ่มนั้นเป็นคนของบริษัทตงหวางกรุ๊ปในจงโจวอยู่เอ๋อถูกสังหารในโรงแรมปี่ไห่ที่อยู่ในเครือของบริษัท ตงหวางกรุ๊ปนั้น บริษัทตงหวางกรุ๊ปไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ไม่ว่าจะเป็นใครที่กล้าฆ่าหลานชายของฉันมันก็ต้องได้รับการลงโทษโมซิอู่ใช้กำปั้นทุบลงไปบนโต๊ะโต๊ะไม้บริสุทธิ์อันนั้นถูกทุบจนแหลกเป็นชิ้นๆเย็นเป่ยเฟยพูดด้วยความตื่นต้นว่าพี่ใหญ่งั้นตอนนี้พี่ก็ใช้คำบัญชาเทพยาเถอะเรียกผู้ฝึกบูจากทั่วทั้งโลกบูมาเพื่อกวาดล้างเจ้าหนุ่มนั้นกับบริษัทตงหวางกรุ๊ปให้สิ้นซาก โมซิอู่พูดว่าทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าเกิดปล่อยคำบัญชาเทพยาออกไปถึงตอนนั้นผู้ฝึกบูที่เคยติดหนี้บุญคุณหุบเขาเทพยาจะมากันหมด ถ้าเคลื่อนไหวใหญ่จนเกินไปจะทำให้เกิดความวุ่นวายบนโลกมนุษย์ เพื่อต่อกรกับบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในโลกมนุษย์มันไม่คุ้มเสีย เย็นเป่ยเฟยพูดด้วยความร้อนรนว่าพี่ใหญ่เจ้าหนุ่มนั้นมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นปรมาจารย์บูคนหนึ่ง โมซิวอู่หัวเราะออกมาก็แค่ปรมาจารย์บูเท่านั้นเองหุบเขาเทพยาของฉันใช่ว่าจะไม่มี สิ่งสำคัญคือจะทำลายบริษัทตงหวางกรุ๊ปยังไงยังไงซะนั่นก็เป็นบริษัทของโลกมนุษย์ตามกฎข้อบังคับของโลกบูและโลกมนุษย์ พวกเราจึงใช้กำลังไม่ได้ จึงตั้งใช้วิธีธรรมดาในการทำลายมันซะ เย็นเป่ยเฟยพูดว่าพี่ใหญ่นี่มันเวลาไหนแล้วจะไปสนข้อตกลงนั้นทำไมพี่กับผมพาคนไปฆ่าล้างซะก็สิ้นเรื่องแล้ว โมซิวอูตะโกนออกไปว่าเจ้าบ้าหลังจากที่ฆ่าล่ะ เจ้าอยากให้เครื่องบินของทางการจีนใช้อาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธ เพื่อมาทำลายที่ดินของตระกูลเยนและหุบเขาเทพยาของฉันให้สิ้นซากหรือไง ดูเหมือนพอเยนเป่ยเฟยคิดถึงสภาพแบบนั้นจู่ๆเหงื่อก็แตกซีดออกมา พี่ใหญ่ข้าผิดไปแล้วข้าโดนความโกรธครอบงำจนทำให้คิดไม่รอบคอบงั้นพี่คิดไว้หรือยังว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี โม่ซิวอู่ไขสามนิ้วลูบเคราของตัวเองเบาๆยิ้มด้วยใบหน้าที่เย็นชาแล้วพูดว่าซิลลี่พี่รองของเจ้ากลับมาพอดี ครั้งนี้ก็ให้เขาตามพวกเจ้าไปก็แล้วกัน พี่รองกลับมาแล้วเหรอโม่ซิลลี่ดูดีใจมาก ใบหน้าของเยนเป่ยเฟยเองก็เต็มไปด้วยความดีใจโม่จือมิ่งกลับมาแล้วเหรอการเดินทางครั้งนี้ของเขาเกรงว่าคงผ่านมาสามปีเต็มแล้ว โม่ซิวอู่ยิ้มแล้วพูดว่าใช่แล้วสามปีแล้ว ตอนนี้ระดับวิชาการกลั่นยาของจือมิ่งได้ก้าวข้ามข้าไปแล้ว แต่น่าเสียดายที่พลังบู๊ของเขา ยังคงหยุดอยู่ที่แดนพรสวรรค์สูงสุด ดูเหมือนว่าสุดท้ายเขาก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับวิชาการกลั่นยาปล่อยให้พลังบู๊ของเขาเสียเปล่า